สูตรเขียวเหนียวซับอีกแล้วจ้า
สมัยอาสั้นขอสอง เคยเรียนด้วยกันเพื่อนในชั้นก็ชอบแซว
เอฟ ซี
ตอนที่ยืนต่อแถวอยู่ข้างกันเมื่อตอนมสองอยากจูบหัวใจ แต่ทำได้แค่ มองกลัวเราจะอกหักน้องจดจดจ้องจ้องไม่กล้าเผยใจ รอ รอรอจะบอกคำนั้น ฉันเฝ้ารอวันแต่ไม่รู้จะบอกแบบไหน เรื่องเรียนพอผ่านแต่เรื่องรักก็เกรดไม่ได้ ติดรอวิชาหัวใจแค่อย่างไรช่วยบอกเถิดนะ ฝนเริ่มพรำพรำมาตอกย้ำให้หนาวใจ ไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน บอกได้ไหมจะรีบไปหา ส่ง location มาให้กันสักหน่อยการดาถ้ายังไม่มีใครนะฉันจะไปหาแค่รอ รอ รอรอจะบอกคำนั้น ฉันเฝ้ารอวันแต่ไม่รู้จะบอกแบบไหน เรื่องเรียนพอผ่านแต่เรื่องรักเอาเกรดไม่ได้ติดรอวิชาหัวใจแค่อย่างไรช่วยบอกเธอนะ ฝนเริ่มพรำพรำมาตอกย้ำให้หนาวใจ ไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน บอกได้ไหมจะรีบไปหา ส่ง location มาให้กันสักหน่อยการดาถ้ายังไม่มีใครนะ ฉันจะไปหาแค่รอ ส่ง location มาให้กันสักหน่อยการดายังรอเธออยู่หรอกนะ ฉันอยากบอกว่าฉันชอบเธอ สวัสดีครับ
แม่โสภาสามร้อยค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับแม่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ค่าข้าวต้มมัดขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ
ขอบคุณครับ โอ้โห อ่า แดนเซอร์ชุดนี้ขนแน่นดีมากไม่มีหลุดเลย
หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยนะคะ ตอนนี้นะคะ
ครับแม่สวมแหวนได้เลยจ้ะแม่
หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยจ้า พ่อถือให้หน่อยดิ
สุดยอดเลยแม่เจ็บคอไหมจ๊ะ ไม่เจ็บนะโอเค เอฟ ซี ตัวจริงนะขอบคุณมากครับ ไปทุกงาน ขอบคุณมากครับมีปลาทูให้ด้วยอ๋อ ร้องตามนี้ให้หน่อย ไม่อาจเปลี่ยนใจคิดหลายๆใจคิดถึงแม่ ขอเป็นคนเขียนเองหรือเปล่า ไม่อาจเปลี่ยนใจอ่ะได้ได้เก็บไว้ก่อน ฝากเก็บประทูหน่อย แต่เพลงต่อไปจัดก่อนเลยครับผมกับบทเพลงสาวนาสั่งแฟนจ้ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มากเล่นเพราะสุดๆขอบคุณครับ
แม่จดเพลงคนแบกรักแล้วก็แบงค์ห้าร้อยใส่ไปใบหนึ่ง
ทิมเลยจ้ะแม่เต็มที่ครับผม ครับครับจับมือได้เลยครับ
ฉีกเลย แล้วก็แบงค์ห้าร้อยใส่ไปใบหนึ่ง
มือเย็นมากครับ
พี่สายขอมา
ของสด
ไม่รู้จะให้แบกอะไรนักหนา แบกทุกเวทีเลย
ทิมเลยบอก
หัวใจไปแล้วนะคะฝาก
โอเค
แม่เอ๋กับแม่อ้อยเอ๊ะ
จับมือหน่อยได้เลยจ้า
ไปติดให้นะคะ คนแบกรักพี่สายขอมานะคะ
ครับผม คุณแม่กวักอย่างนี้ไม่กวักนี่นะเอาอย่างนี้ ขอบคุณครับ อะไรนะฮะ อยากตามไปบ้านไกลนะครับไหวไหมขอบคุณครับลองให้หาพ่อโอ้
ไกลนะครับไหวปะ ฝาก ฝากใครอ่ะเดี๋ยวพี่เอ๋กลับมามาปางก็ได้
อันนี้อ๋อ อ้อมกอดเข็มมาได้ได้ครับเดี๋ยวเคลียร์ให้
เดี๋ยวเคลียร์โน้ตเพลงทีหลังนะแต่เอาตังค์กับโน้ตไปก่อนนะ
ได้ครับแม่ ลองให้หาแม่ด้วย เก็บหมดเลยนะทั้งครอบครัว
ฝากไปหน่อยฝากไปหน่อยค่ะฝากพี่ปางไปให้นะ
ขอเพลงขอ ของยอดรัก ขอแค่นะ ขอแค่คำรักร้องไห้นะแม่ขอบคุณครับ ขอให้นอนสวนลำไยด้วยขอบคุณมากครับ
ปางไปส่งโน้ตให้นะคะ
อะไรนะ จำอะไรนะ จับเฉยๆได้ไหมได้ แหมแหวนสวยเนี่ย หน้ารูดสักวง ขอบคุณครับครับ ขอ Happy Birthday ให้ใครนะ มาต่อย นะอะไรนะ
โอ้โหแม่จะให้ใส่แบบไหนแม่
เขาชื่อเล่นเขาชื่อเล่น
หนึ่งร้อยเวทีหนึ่งพันเวทีไปแล้ววันหนึ่งวิ่งสองงานสามงาน
ต่อย เยต่อย อ่า คุณแม่อย่ามือสั่งสิ
สูตรที่ไหนจะมาพอให้ใส่ล่ะคะ
มามามา
มันก็ต้องมีปนกันบ้างวันนี้วันพุธนะแม่สีเขียวเหนียวซับจ้า
มา จำไหมแม่ อะไรนะ อะไรนะ จำไม่ได้เหรอสวยขึ้นจำไม่ค่อยได้
คุณแม่เสียงเจียวที่มาแล้วก็ไปเล่นหน้าเวทีเจียวเจียว
ซื้อให้แม่หน่อยได้ครับขอบคุณมาก
วันที่ห้าไป
ขอเพลงมาเพลงอะไรก็ได้
ไม้ม่วนชื่นชลบุรี
ครับผม
อันนี้ตก
Happy Birthday to you ครับ โอเคโอเคจ้าโอเคครับมาเพลงต่อไปจัดมาเลยจ้า
อยู่กลุ่มไหนอ่ะ อ๋อ อันนี้สมทบมาลัยไปนะ
จำไม่ได้ด้วยอ๋อฉันรับเพลงลูกทุ่งครับ มีกล้วยด้วยขอบคุณครับแม่
จ้าขอบคุณค่ะแปดสิบสอง
โบดอกไม้หน่อยโบ
อันนี้ให้แม่กาญจนามอบมาลัยออนไลน์ให้นะคะ
ฉันให้เธอใช่เลยเธอน่ารักมาก ขอบคุณมากครับแม่
ฉันให้เธอน่ารักมากเลยค่ะ แม่กาญจนามอบ
มาอะไรผมครับแม่ ครับ พี่โบมาติดอันนี้หน่อย โอเคนะแม่นะ โอเคครับขอบคุณมากครับ
ดูนะคะ ดูความน่ารักของน้องนะคะ
ขอบคุณครับแม่
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเถียงกันนะ
ได้ครับแม่จับมือได้เหรอ คิดถึงมากเลยนะ
แม่ให้ค่าข้าวต้มมัดห้าร้อยขอบคุณค่ะแม่ยาย่านะคะขอบคุณนะคะ
ได้ครับ แม่หนึ่งแม่สองด้วยนะขอบคุณมากครับแม่
ดูเสียงใสๆของน้องกับน้ำปลาไปนะจ๊ะ
โอ้ยแอบยัดตังค์ในมือด้วยขอบคุณมากครับ
ฟังไปนะคะ ฟังไปนะ
ขอบคุณครับ
ไม่ไม่ทะเลาะกันนะคะ ก็แค่ออกความคิดเห็นนะ
ถ่ายวิดีโอแม่โอเค
แต่น้องน่ารักอยู่แล้วเนาะใส่อะไรก็ดีไปหมดไม่ใส่ยังดีเลยแม่
สวยงาม มา
ใส่เสื้อแอโร่ตัวเดียวข้างในก็หล่อ
จิ้มมา
ไม่ต้องใส่สูทก็ได้นะ
สนุกกันต่อเลยจ้ากับบทเพลงกินยาผิดซองจ้ะ เรียกจดหมาย
เพลงนี้ป่ะเพลงนี้ป่ะเอ
ไม่จดหมายด้วยจดหมายด้วยเต็มที่นะแม่
อ นะ
ขอเพียงเธอคือดวงใจ
ใครจะให้เพิ่มแจ้งหน้าไลฟ์หนูเลยนะคะ
โลกมีความหมา
ไปแล้วนะคะ ขนมข้าวต้มที่ห่อจากใบจากนะคะ
ย จากวันที่ใจ
เขาเรียกขนมอะไรขนมจากหรืออะไรสักอย่างอ่ะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ
เราใกล้ชิดกัน
แต่ปังมากเลยอ่ะ
ขอบคุณมากครับแม่ ประมาณนี้พรุ่งนี้เจอกันนะจ้ะขอบคุณครับ จ้ะ พรุ่งนี้ต้องไปแล้วแม่นะ ได้ครับแม่ ได้เลย ได้ครับ อะไรนะ ขอเพลงให้แม่มาเย็นด้วย เพลงอะไรนะ อ๋อได้ได้เดี๋ยวจดหมาย โอ้แปะกระดาษไป เอฟ ซี ด้วยขอบคุณมากน่ารักอันนี้หลุดหลุดหลุด
ข้าวต้มด่าง
หลุดแล้วหลุดแล้วขอบคุณมากครับแม่กินฟางนางลืมจ้ะ ได้ได้มาละแม่ ขอบคุณครับไม่เจอนานยังสวยเหมือนเดิมนะ
โอนแล้วขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนนะคะ
จ้ะ
ให้ค่าขนมน้องห้าร้อยพรุ่งนี้โอนให้แม่เกลวันนี้นะคะ ขอบคุณแม่เกลนะคะห้าร้อยค่ะ
ป่า น้องนามันเดือดตายตาคายสายใจยังได้บอกจอง แต่ตัวนี้ เขาเจ้าแม่น้อยอยากจะกลายเป็นหวานน้องอ่อนน้อยทางทางคืน กินโอ้น้องน้องมาตั้งแต่น้อยทุกคอยเคยหากลับมากลางดึก เจ้าทิ้งฉันไปทิ้งหัวใจเหมือนแต่ได้ยินพันยืนสามสื่อก็ลืมลงทาง และเคยนั่งอยู่ริมคันนา ควายกินยามาคุยกัน ที่บ้านตรงนี้น้ำตามาแบ่งปันไปไกลแค่ไหนหัวใจของเราสุขสันต์ที่แลหาแจ่มจันทร์แต่ตอนมันจะอยู่ที่ไหน อนา ตัวไม่แล้วแก้วเอ๋ยอย่าเลยอย่าลืมบ้านนาดงไพร เป็นกสิน้อยน้อยยังเพียงใจที่มีรักพักดีไว้ให้ถึงตายก็ไม่เปลี่ยนแปลง ขอบคุณครับ เคยนั่งอยู่ริมคันนา ควายกินหญ้ามาคุยกัน ที่ทางตรงนี้น้ำมามาแรงมา ทะเลเหนื่อยแค่ไหนหัวใจของเราคือใจที่แลหาแจ่มจันทร์ประจำวันก็อยู่ที่ไหน หน้าหน้าคนมาอีกแล้วแก้วเอ๋ยอย่าเลยอย่าลืมบ้านนาดงไพร เป็นกันที่น้อยน้อยยังเงียบใจที่มีรักพักดีไว้ให้ถึงตายก็ไม่ เปลี่ยนแปลง ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
มาแล้วค่ะ
ขอบคุณครับอันนี้อะไรนะ ขนมอะไรนะ ขนมจ้า
ขนมจ้า
จ้า อ่ะสักอย่างหนึ่งหรือว่า
<laughs> หนูยังฟังไม่รู้เรื่องเลยนะ
จ้าจ้าอ่ะต้องเรือหาแล้วนะ
ฝากน้องเขาแม่แม่จิมไปด้วย
กินเป็นไหมต้องลองดูแม่โอ้ขอบคุณครับโอ้โห ดอกบัวแดง
ให้เยอะด้วยนะคะขนม ขนมไม่ใช่บะจ่างนะแม่
มา
เป็นข้าวต้มนะคะห่อในใบจากนะคะ
มามาเลยมาอ่า
ขนมจ้าง
ขอบคุณครับ
ไปไปจิ้มน้ำตาลทรายกินหรือว่าเอาไปใส่น้ำแข็งใสอะไรพวกนี้ได้ไหม
โอเคนะ สนใจอยากนะ
อ๋อเหรอเขาเรียกขนมจ้าง
เกี่ยวก้อยด้วย
โอเคขนมจ้างนะคะ
ได้เลยนะ
อ๋อเฉพาะที่ดำเนินด้วยนะคะดำเนินสะดวก
อะไรนะแม่ แม่ดอกบัวแดง แม่บัวกลางบึง อยากจะดึงสักสองดอกแหวก แหวกดอกไปหาแม่ดอกบัวงามขอบคุณครับผอ
ขนมจ้างโอ้ยแม่เล็กรู้จักด้วย
แม่แม่ชลบุรีขอเพลงหวงกับเพลงอำนาจความคิดถึง
โน้ตโน้ตรอแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวน้องจะเคลียร์โน้ตให้นะ
อำนาจแห่งควา มคิดถึง ฟ้าตรึงให้คอยคะนึงร่ำหา แม้เพียงวันเดียวไม่เห็นหน้า พาร้อนรน เฝ้า กังวลหัวใจเลื่อนลอย ห่วงด้วย ห่วง ห่วงนะพี่ห่วงรู้หรือเปล่า ส
ห่อด้วยใบไผ่
วยสวยจริงนะเจ้าไม่ห่วงได้ไง ประมาณนี้ไหมน่าจะมืด
น่าจะมืดนะคะก้มนาน
ครับครับ โอเค
ไหนอ่ะ
อ้อมกอดเขมราจะกลับบ้านแล้วแม่รีบกลับดิโอ้โหเหลือหลายเพลง
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ดิ
ขอฟังหน่อยจะกลับบ้านแล้วอ่ะแม่มามาใกล้ๆแม่มาใกล้ก่อน อ้อมกอดเขมราช เมื่อใจนั้นต้องหมนฟ้าดลบันดาลให้ได้มาพบสบตา จำไม่ได้จำไม่ได้นะ ขอบคุณครับโอ้โหนี่เหมามาเลยเนี่ยขอบคุณครับแม่
เออขึ้นมาดีนะ อืม
ครับต่อเลยจากเพลง สาว เอ เอ็ม ขอบคุณครับโอ้โหฟันผุกันไปว่าเล่น ว่าไงครับผมได้ไหมแม่มา ขอเพลงใจสารภาพสารภาพ อ่ะพี่ตุ๊กพี่ตุ๊กถ่ายรูปหน่อยได้เขาบอก อันนี้ ขอเพลงอะไรไปรุ่นอันนี้มาใกล้ๆพี่ มาใกล้ๆนี่มาเร็ว ขออะไรนะเลขเด็ด
เลขเด็ด
แหมเป็นคนแบบรสนิยมดีซะด้วย ขอบคุณครับใจสารภาพก่อนนะ ใจสารภาพว่าไงนะแค่เพียงสมมติว่าหยุดคบกัน ใจ ฉัน ก็สั่นเหมือนคนเป็นไข้ ถ้า ในความจริงสองเราไม่อาจห่างกัน ผลลัพธ์ที่เกิดกับใจ ก็คงมันตายจากกัน ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก ให้นานกว่าที่เคยถ้าฉันอยู่ตรงนี้ ให้นานกว่าที่เคยมาใช้เวลามองหา ให้นานกว่าที่เคยใช้ เดินให้ช้าลงกว่านี้ในทุกที่ที่เคยไป มันจะเป็นไปได้ไหม ที่จะได้พบใครคนนั้น ปูไข่ไข่หลงขอบคุณนะ อะไรนะแม่บานเย็นอยู่จัดให้ครับ ไฟพะวง ไฟเขาไฟไฟไฟ ไฟไฟพะวงลงเข้าแม่อันนี้มันสับแล้วไอ้นี่รักจางบางประกงแม่บอกปูไข่ไก่หลงไงเมื่อกี้ ไม่ต้องร้องแล้วให้ตังค์เลยดีกว่าโอเคนี่ คุยคุยง่ายดีหน้าคมมาก ขอบคุณครับ น่าน่าน่ารักขอบคุณครับ ลูกใครเต็มไปหมดเลยเนี่ย ขอบคุณครับ อะไรนะอะไรนะครับ โอเค จับมือจับมือครับครับมาเดินมาใกล้ๆอ่าน่ารักมากน่ารักมากโอ้ยเด็กชมมาน่ารักด้วย ขอจองเป็นแรงใจด้วย ขอ จองคนดีอย่างน้องไว้เป็นแรงใจ จะทำให้เธอเห็นค่าให้ได้ฝันที่อยู่ไกลจะสู้ให้เธอ ในในชาตินี้เกิดมาทั้งทีก็ได้รักเธอจะก้าวสู่วันมีกันเสมอ วันที่ใจเธอมอบหวังให้ว่า ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ มอไซค์ทำหล่นจ้ะ มอไซค์ทำหล่นนะจ๊ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นะครับ อะไรนะ จบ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 ไม่หวาน แต่ต้องได้มอเตอร์ไซค์ทำหล่น หน้ามนสวย ตาสีก็ไม่มีใครมาตามหาเธอเลยสักคน แต่คงได้มอเตอร์ไซค์ทำรัว พุ่มพวงเพียวมาขาโม เจ็บตรงไหนปวดตรงไหนมาโอนหน้ามนและพี่ต้องทนยา โอ้ ฉันงามหากใครไม่มา ให้ไปแล้วนะเมื่อกี้เน็ตหลุดนะคะ
มันมีเน็ตหลุด
ของ limited เนี่ยมันโชว์กันไม่มันไม่โชว์แบบนี้ ไม่ต้องเปิดแล้ว ของแท้ไม่บอกของแท้ ไม่บอกของแท้ มามามาจูบไม่หวานโอเค
อยู่ๆเน็ตหลุดเฉยเลยอ่ะเสีย่ดาย
จู บพี หวานน้อย ไปหน่อย พี่บุญน้อยน้องคอยไม่ได้ จากรักไกลเมืองคนใจดำหัวใจเพียกหาด้วย หัวใจเพียกหา
สรุปแล้วได้ตรงเนี้ยโน้ตเพลงไม่ได้แล้ว
โอ้
โน้ตเพลงที่ส่งไปเงียบกริบเลย
โ
ได้เท่าไหร่นะแม่
ละเน
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทนะคะหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทนะคะค่าข้าวต้มมัดนะคะ
แม่ดอกสาหยุดบานเช้า แม่ดอกทุ่งเกล้าบานเย็น โอ้ว่าแม่ดอกฟ้า ใหญ่นี่น่าซ่อนเร้น ที่มาคอยเช้าเย็น ก็ยังไม่เห็น ดวงใจ